สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาที คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการถ่ายทอดสดเป็นการพบกันทางด้านขุนเดชลูกเขากวางพบกับทางด้านเพชรสองภาค ปอประวิตรต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นการพบกันทางด้านปืนมิศักวันพบกับทางด้านเพชรขุนศึกสอประวัติเมืองต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเพชรสี่คิ้วกกรรมนาถต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบล่างทางด้านขุนเดชลูกเขากวางพบกับทางด้านเพชรสองภาคปอประวิตรต่อเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านขุนเดชลูกเขากวางหรือด้านขุนเดช เจพาวเวอร์รูปเชียงใหม่อายุสิบห้าปีเป็นมวยมาจากจังหวัดราชบุรีสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเขาขวางจังหวัดราชบุรีทางด้านขุนเดชครับเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมครับต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธออกได้หนักได้แรงใช้ได้ครับเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยกสองด้านปาโจ แอสสันป่าตองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเงินทางด้านเพชรสองภาคปอประวิตรอายุยี่สิบสี่ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านเพชรสองภาคนะเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือดีเอากบเครื่องออกได้หลากหลายนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาศอกใช้ได้ดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงไฟล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนด้านเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะครับบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะต่อยหนักแรงครับมีลูกเตะขาแรงๆตามสไตล์ค่ายมวยลูกเขาขวางนะครับกนักชกด้านฝ่ายแดงขุนเดชลูกเขาขวาง ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับอายุมวยมากกว่าอายุจริงมากกันเก้าปีครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หลากหลายนะครับหน้าเสือตัวเงินดีบรรยากาศที่มุมบรรยากาศที่เวทีนะครับดูดีฝ่าแน่ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดกนักชงด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสองภาคปอประวิตร สรุปการขอวิจารณ์นะสมาชิกของคู่ที่หนึ่งเนี่ยมวยคู่นี้ถือว่าเพิ่งจะมาชกออกตู้เนี่ยถ่ายทอดสดเนี่ยให้แฟนมวยได้ดูไปแล้วเนี่ยคนละหนึ่งไฟครับทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นมวยพื้นๆนะครับเกรด ซีบวกด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนตัวยังเลือกชอบไปทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดอย่างด้านเพชรสองภาคปอประวิตรดูว่าต้นๆนะครับถ้าเกิดโดนหมัดโดนศอกไม่ออกอาการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งครับดูว่าเกมระยะยาวนะครับบทเบียดแล้ววุไปแล้วดูทางด้านเพชรสองภาคครับจังหวะฝีมือดีฝ่าความหลากหลายของวุฒิเนี่ยดูว่ามีมากกว่านะครับเข่าในจะดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าประกอบกับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศที่มุมบรรยากาศ ในเวทีเนี่ยดูดีฝ่าแน่ซ้อมอยู่ทีมงานคนจัดเจ้าชนะนักชกรุ่นน้องด้านขุนเดชลูกเขาขวางเป็นไปแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองการสดคู่ที่สองการสดเป็นการพบร่างทางด้านปืนมิสักวันพบกับทางด้านเพชรขุนศึกสอประวัติเมืองต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเพชร ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านปืนมิสักวันหรือด้านปืนปอบุรพาอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยมิสักวันทางด้านปืนนะเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องออกได้หนักแรงครับเตะต่อยหนักแรงมีลูกเตะขาแรงๆหมัดศอกเนี่ยออกให้รุนแรงครับศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันบูสู้ดีนะครับเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงจะได้ศอกรับประชิดนี่ออกดีหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดครับก็มีชนะคะแนนด้านข่าวพ่องรูปพ่อพญาเสือที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกสี่ด้านก้าพิชิตสิทธิ์นายเคที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายเงินเป็นด้านเพชรขุนศึกสอบประวัติเมืองหรือชื่อเก่าคือเพชรปานดำดาบรันสารคาม อายุยี่สิบแปดปีนะครับเป็นมวยมาจากจังหวัดพิจิตรสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบประวัติเมืองจังหวัดพิจิตรทางด้านเพชรขุนศึกนะเป็นมวยถนัดขวานะครับเก่าเกมบู๊สู้ดีเอากบเครื่องเตะต่อยหนักแรงนะครับกล้าแรกกล้าสวนเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านซุปเปอร์บอลสิทธิ์หนุ่มน้อยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกที่สองด้านแสงตะวันลูกเขาขวางที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าสภาพร่างกายที่หนุ่มได้สดฝ่านะครับประเภทมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับ เป็นมวยที่ต้นจัดครับต้นๆเนี่ยอาวุธเนี่ยออกที่หนักได้แรงครับแต่พื้นฐานเดิมๆเนี่ยไปปลายเนี่ยโดนบทโดนเบียดนะครับมียุบมีย่นมียอม แล้วมาตรฐานการชกเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับบางไฟก็มาชกดีบางไฟก็ชกมาไม่เอาอะไรเลยนะครับนักชกด้านฝ่ายแดงปืนมิสักวัน ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับอายุมวยมากกว่าอายุจริงมากกันสี่ปี การผ่านมวยดีนะครับเก่าเกมอาวุธครบเครื่องออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับเตะต่อยหนักแรงบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนครับช่วงหลังในสภาพร่างกายไปปลายเนี่ยโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นครับตามภาษามวยอายุเยอะแล้วก็นักชกด้านฝ่ายน้ำเงินครับเพชรขุนศึกสอประวัติเมือง มวยคู่นี้สมาชิกคู่ที่สองการถ่ายสดเนี่ยถือว่ามาตรฐานการชกของทั้งคู่เนี่ยเอาแน่เอานอนด้วยกันทั้งคู่ไม่ได้เลยนะครับบางไฟก็มาชกดีนะครับหน้าราคาหน้าเสือก็มาสู้นะครับบางไฟก็มาชกไม่ดีราคาหน้าเสือเขาแย่งกันเล่นตรงข้ามนะครับทั้งคู่เนี่ยถือว่า ประเภทเอาแน่เอานอนไม่ได้กันทั้งคู่นะครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องครับทางด้านปืนมิสักวันดูว่ามวยคู่นี้ต้นๆเนี่ยอาวุธออกได้หนักได้แรงด้วยกันทั้งคู่นะครับใครพลาดโดนใครเนี่ยมีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกได้เลยครับแต่เกมไปปลายบทเบียดกันไปแล้วครับดูว่าทางด้านปืนเนี่ยอาวุธในปลายเนี่ยจะออกได้แม่นยำฝ่าครับออกได้หนักได้แรงฝ่าสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่าชกประจำสม่ำเสมอฝ่าครับรูปร่างชกเนี่ยดูว่าสูงรอยฝ่าด้วยนะครับจะบทเบียดชนะนักชกรุ่นพี่ด้านเพชรขุนศึกสอประวัติเมืองเป็นไปแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามการสดครับคู่ที่สามการสดเนี่ยไปลองคู่เอกนะครับเป็นการพบกันทางด้าน เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเพชรสี่คิ้วกอกรรมนาต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ฝ่ายแดงนะไปทางด้านเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์หรือด้านเพชรมหาโชคสอทศพลยิมอายุสิบแปดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านเพชรมหาโชคนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเตะต่อยหนักแรงหมัดศอกก็ออกให้รุนแรงนะครับหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดขึ้นแพ้คะแนนด้านไมเคิล บางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนด้านชาติพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินส่วนฝ่ายเงินเป็นด้านเพชรสี่คิ้วกอกรรมนาถหรือด้านเพชรสี่คิ้วสิทธิ์คุณมะอายุยี่สิบสามปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกอกรรมนาถทางด้านเพชรสี่คิ้วนะเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบอาวุธครบเครื่องนะครับบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงนับศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกระประชิดใช้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านเพียรสุภาชอรัตนชัยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะต่อยหนักแรงครับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีมากครับบรรยากาศการ บรรยากาศที่มุมเนี่ยครับดูดีฝ่าซ้อมอยู่ทีมงานคนจัดครับเวทที่ชกเนี่ยชกอยู่เวทใหญ่ฝ่าครับชกเวทเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์เนี่ยดูว่าเวทเนี่ยดูว่าได้เปรียบครับชกประจำสม่ำเสมอกว่าครับกนักชกด้านฝ่ายแดงเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะกระดูกมวยการผ่านมวยดีฝ่าครับชื่อเสียงการผ่านมวยมาก่อนครับอายุมวยมากกว่ากันครับอายุจริงมากกันห้าปีประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงครับมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้แต่เวทน้ำหนักชกเนี่ยดูว่าชกเวทเล็กกว่านะครับแล้วก็บรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมเนี่ยดูว่าเป็นรองก็นักชกด้านฝ่ายเงินเพชรสี่คิ้วกกรรมนาถ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกครับส่วนตัวมวยคู่นี้สมาชิกผมเลือกชอบทางด้าน เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ครับดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกครับเพราะทางด้านเพชรสี่คิ้วเองเนี่ยเขาเป็นมวยประเภทต้นจัดอาวุธออกที่หนักได้แรงครับต้นๆเนี่ยใครพลาดโดนใครเนี่ย มีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกได้เลยครับแต่เกมไปปลายเนี่ยปะทะบทเบียบแล้วดูทางด้านเพชรมหาโชคเนี่ยต่อยเวทใหญ่ฝ่านับเข่าในก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าลูกว่าโดนต่อโดนเนี่ยลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยดูว่ามีผลนะครับ เวทน้ำหนักด้านเพชรมหาโชคเนี่ยมองดูได้เปรียบนะประกอบกับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศการเล่นบรรยากาศการเชียร์บรรยากาศที่มุมเนี่ยดูดีฝ่ามากนะครับจะเอาชนะเพชรสี่คิ้วกอกรรมนาถเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการพบร่างทางด้านเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านรุ่งรัฐพุ่มพันธ์ม่วงต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นด้านเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือด้านเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้ว อายุยี่สิบแปดอายุนะครับยี่สิบหกปี เป็นมวยมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวทางด้านเพชรสายฟ้านะเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับมาต่อรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีครับ เข่าวงในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านรุ่งรัฐพุ่มพันธ์ม่วงที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านรุ่งรัฐพุ่มพันธ์ม่วงที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเมืองเป็นด้านรุ่งรัฐพุ่มพันธ์ม่วงหรือด้านรุ่งรัฐสิทธิ์หมอลำบัด อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิริลักษณ์มวยไทยจังหวัดอุดรธานีทางด้านรุ่งรัฐนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าเก่าเกมครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงดีแข้งหน้าในอ่อยดีครับมาซอกในอ่อยรุนแรงเข่าในปั้มรัดมัดตีดีนะครับแข็งแรงใช้ได้ศอกรับชิดออกได้ดีหัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงนะปัดศอกรุนแรง วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับการยืนไร้ปลายมั่นคงนะครับเก่าเกมนะครับรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายนักชกด้านฝ่ายแดงเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฟ้าทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายครับประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับอาวุธมีทุกลูกครับนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันนะครับเก่าเกมเหมือนกันครับมีรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉาย แต่ช่วงหลังเนี่ยอายุมวยมากแล้วนะไปปลายเนี่ยโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมนะครับแล้วก็โดนอาวุธหนักๆเนี่ยทนไม่ได้ครับโดนเป็นร่วงโดนเป็นหล่นเลยนะครับคณะชกด้านฝ่ายน้ำเงินรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วง ก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะมาเล่าคร่าวๆครับมวยคู่นี้สมาชิกสองไฟล์ล่าสุดทั้งคู่เนี่ยเจอกันมาล่าสุดก็คือเจอกันมาทั้งคู่นะครับ แต่ไฟล์ล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยวันนั้นต่อยกันที่มวยดีวิถีไทยครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ครับเจอกันมาเมื่อประมาณสามเดือนฝ่าครับเป็นทางด้านเพชรสายฟ้าเนี่ยได้นับแปดในยกที่สองครับแล้วก็ประคองเกมครับ เอาชนะคะแนนทางด้าน รุ่งรัตน์เนี่ยขาดลอยท้ายนะครับเท่ากับไฟล์ล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านเพชรสายฟ้าครับเอาชนะคะแนนลงมาแบบขาดลอยท้าย สรุปการข้อวิจารณ์นับมวยคู่นี้สมาชิก ผมยังเลือกชอบไปทางด้านเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกเหมือนเดิมนะครับทุกไฟที่เจอกันเนี่ยเกมต้นๆเนี่ยออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับเพราะว่าด้านรุ่งรัตน์เองเนี่ยถือว่าเป็นมวยต้นจัดครับอาวุธต้นๆเนี่ยออกได้หนักได้แรงเหมือนกันนะครับแต่เกมปะทะบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วผมมองดูว่าทางด้านเพชรสายฟ้านะครับ เข่าในจะดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับสภาพร่างกายดูดีฝ่าครับช่วงนี้ลูกอึดลูกทนการยืนและไปปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงฝ่าโดนต่อโดนไปแล้วเนี่ยดูว่าธาตุมวยนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงฝ่าจะบทเบียดย้ำแค้นชนะรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงไปได้อีกฝ่ายหนึ่ง ผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสมาชิกก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิก ผมขอฝากนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมนะครับผมขอฝากเพจเพจ Facebook นะครับเพจมวยตู้เจ็ดดาวนะครับฟันธงมวยเด็ด ผมก็พยายามลงข้อมูลทุกวันนะครับในเพจนะครับแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ทุกวันนะครับมวยรักมวยชอบมีให้ทุกวันนะครับรูปร่างชกของนักมวยมีให้ทุกวันสมาชิกช่วยเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ เราก็จะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดนะสมาชิกผมเลือกชอบเป็นด้านนักชกเจ้าถิ่นครับต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปปลายในเข่าวงในดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝั่งด้านเพชรสองภาคปอประวิตรจะชนะขุนเดชลูกเขาขวางเป็นแบบสนุก คู่ที่สองการสดนะครับผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่านะครับอย่างด้านปืนมิสักวันครับดูว่าสภาพร่างกายไปปลายดูดีฝ่าจะบทเบียดชนะเพชรขุนศึกต่อประวัติเมืองเป็นแบบสนุกคู่ที่สามรองคู่เอกนะผมเลือกชอบทางด้านเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ครับดูว่าไปปลายเนี่ยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าครับเวทน้ำหนักชกชกเวทใจฝ่าครับบทเบียดแล้วจะชนะเพชรสี่คิ้วกอกรรมนาศเป็นแบบสนุกคู่ที่สี่การสดครับเลือกชอบด้านเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับดูว่าปลายสภาพร่างกายดูดีฝ่าครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าลูกอึดลูกทนการยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าจะบทเบียดชนะรุ่งรัฐพุ่มพันธ์ม่วงย้ำแค้นไปได้อีกไฟหนึ่ง สำหรับมวยเด็ดติดดาวประจำวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดประจำมวยดีวิถีไทยเนี่ยผมเลือกชอบมาหนึ่งคู่ครับเลือกชอบไปที่คู่ที่สามรองคู่เอกครับเลือกชอบด้านเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ครับดูว่า เวทน้ำหนักชกเนี่ยได้เปรียบครับเข่าในดูแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงฝ่าจะบทเบียดเอาชนะเพชรสีคิ้วกองมานาดเป็นแบบสนุก ชอบด้านเพชรมหาโชคเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่หนึ่ง